วันนี้ก็มาเจอกับ Pitha Sweden อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้จะนำเสนอ หน้าร้านเราก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคนนะมีพริกด้วยนะ หน้าร้านไม่รู้จะมาอะไรโชว์นะคะทุกคนจะวันนี้นำเสนอแกงอ่อมเนื้อนะคะทุกคนแกงอ่อมเนื้อขนมปังนะคะเราไม่ได้หุงข้าวเราขี้เกียจหุงข้าวนะทุกคนเราก็ได้กินไปกับขนมปังนะคะขนมปังปิ้งหอมมากเลยค่ะมันมีองุ่นอยู่ข้างในด้วยนะ ช่วงนี้เป็นหน้าคริสต์มาสเนาะ มันเลยเขาเลยทำขนมปังองุ่นแต่อันนี้จะมีกินก็ปีละครั้งนะคะทุกคนเจ้าขาขนมปัง แล้วหน้าร้านนะก็ไม่มีอะไรมาโชว์หรอกมีแต่ ผลไม้มาบางให้มันสวยงามตามท้องเรื่องก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ วันนี้จะพามากินแกงอ่อมขนมปังปิ้งนะคะทุกคนนะคะ ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะเพื่อนๆ FC วันนี้ก็มาแบบว่า ผีบ้าผีบอแล้วเล็กน้อยๆดอกไม้ก็มีตามเคยกับมีนกหนึ่งตัวมาอยู่บนหัวของเรา ผักแล้วก็อันเก่าอันเดิมเพิ่มเติมด้วยว่าพี่ตาสวยงามเท่านั้นแหละ หน้าร้านแล้วก็ไม่รู้จะจัดอะไรก็มีพงมีพริกก็ว่ากันไปเนาะ ขอกินแล้วนะคะคำแรกแห่งหมาที่เขาว่ากันนะเนาะทุกคนเนาะมาแบบสวยหน่อยวันนี้ สีม่วงค่ะ แกงอ่อมเนื้อใส่กระหล่ำปีนะคะทุกคน ไม่ได้หุงข้าวก็กินกับขนมปังปิ้งนี่นะทุกคนเจ้าขานะกินนะเนอะ พี่ตาก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะที่ เข้ามาให้กำลังใจพี่ตาได้มาตลอดนะคะ พี่ตาก็ไม่รู้จะขอบคุณแบบไหนเนาะ กินขนมปังกับแกงอ่อม สีจะไม่สวยนะครับทุกคน แกงอ่อมเนื้อใส่กระหล่ำปี ควันยังออกเลยพี่น้องเห็นควันไหมพี่น้อง แซ่บโนมีปลาร้า ทำกับข้าวแบบง่ายๆพี่น้อง ถ้ามันไม่เผ็ดอันนี้แอมเอา พริกอะไรไม่รู้ซื้อมาจากร้านแขก เผ็ดมากพี่น้อง ข่า ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แกงอ่อมเนื้อกินข้าวกับขนมปังกินกับขนมปังปิ้ง เรื่องของเรื่องลืมหุงข้าวพี่น้อง ถ้าจะคอยให้ข้าวสุกก็มันใช้เวลาหลายชั่วโมง ขนมปังก็แทนข้าวได้ เพราะมันก็เป็นแป้งนะพี่น้องเนาะ ห้าแผ่น <coughs> โทษที มันขึ้นคอหอย น้องสามีเปิดทีวีอยู่ข้างใน อร่อย แกงอ่อมขนมปังปิ้ง อ่อมผักพี่น้อง มีผักอะไรเหลือก็ใส่หมดเลย ผักมันจะเน่า อร่อยทุกคน ไม่รู้จะเขหาอะไรมัน ขามันชิ้นใหญ่เกินพี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเป็นท่อนๆเลยค่ะ จะมาอธิบายขนมปังนี่พี่น้อง เขาทำปีละครั้ง มันจะมีเม็ดองุ่น แล้วก็เป็นสีช็อกโกแลตและสีน้ำตาลนะ มันจะหวานหอม เหมือนเขาใส่ผงอะไรนี่แหละ มันจะหอม มันจะเป็นกลิ่นแบบว่ากลิ่นคริสต์มาสนั่นนะทุกคน มันจะหอม หอมชื่นใจ แต่เขาไม่ได้ทำขายบ่อยๆนะทุกคน เขาทำปีละครั้งนะ แต่ขนมปังธรรมดามี ขนมปังแบบพิเศษนี่จะทำปีละครั้ง ช่วงคริสต์มาส มันจะวางขายเดือน ตั้งแต่ปลายเดือน 11 มาถึงปลายเดือนมกรา ก็หมดแล้วไม่มีแล้ว เขาก็ไม่วางขายแล้ว เขาก็ไม่ทำ ทำปีละครั้ง เหมือนเอาข้าวเหนียวไปจุ่มน้ำ พริกอันนี้มันเป็นพริกแรด เผ็ดมาก ทำไมพริกแรดมันนิดเดียว มันลุกนิดเดียวเผ็ดเป็นร้อย เดี๋ยวตั้งชื่อให้นางมาเป็นพริกแรด แรดเกิน มีพริกขี้หนูนี่แหละอันนี้แหละซึ่งถึงใช่เลยต้องเลยแบบ ตัวนิดเดียวทั้งเผ็ดทั้งร้อนนั่นน่ะเนี่ยอันเดียวใช่เลย ลุงเบิร์ตร้องเพลงได้ ถูกเป๋งเลย เดี๋ยวพริกขี้หนู ทั้งเผ็ดทั้งร้อน ร้องไม่เป็น ร้องเป็นแต่ร้องไม่เพราะ ร้องเพลงเหมือนหมาออกลูกอ่ะ พี่น้องก็นึกเอานะ อร่อยแกงอ่อมซดน้ำซุปร้อนๆ แกงอ่อมทำเนื้อไม่อร่อยนะพี่น้องเนาะ ต้องทำต้มแซ่บ เนื้อต้องทำต้มแซ่บ ใส่แพะขมๆ ผักดีขมๆ พี่น้อง FC ไม่ได้ตัดผมหน้าม้านะ ใส่วิกเอา วิกเฉพาะข้างหน้า วิกเฉพาะหน้าม้าอย่างเดียว สวยหรือเปล่าคะ เขียนคอมเมนต์มาบอกหน่อยเนอะ แซ่บนัว เส้นผมเข้าปากพี่น้อง เหมือนน้ำมูกจะไหลแต่ไม่ใช่ สงสัยต้องไปทำกระเพาะใหม่ กินเนื้อเข้าไปนิดเดียวก็จุกแล้วพี่น้อง ไวมากเลย สงสัยไปขยายกระเพาะ ทุกคนค่ะมูน้ำลายกระเด็นเลย คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบใจคลิปนี้ของพี่ตานำเสนอนะคะ แกงอ่อมขนมปังปิ้งนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สวัสดีค่ะ